เฉลยแบบฝึกหัด สิบสองจุดสี่ การเปรียบเทียบจำนวนเงิน หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนเงินมากกว่านะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ มีธนบัตร ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ และธนบัตร ห้าสิบ บาท หนึ่งฉบับ ส่วนด้านขวามือนะคะ มีธนบัตร หนึ่งพัน บาท หนึ่งฉบับ ธนบัตร หนึ่งร้อย บาท หนึ่งฉบับ ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ธนบัตร หนึ่งพัน บาท มีมูลค่ามากกว่าธนบัตร ห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้นจำนวนเงินในด้านขวามือจะมากกว่า นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่สองค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ มีธนบัตร ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ ส่วนด้านขวามือนะคะ มีธนบัตร หนึ่งร้อย บาท หนึ่งฉบับ ห้าสิบ บาท หนึ่งฉบับ ยี่สิบ บาท หนึ่งฉบับนะคะ เราจะเห็นว่าธนบัตร ห้าร้อย บาท มากกว่าธนบัตร หนึ่งร้อย บาทนะคะ ดังนั้นจำนวนเงินในด้านซ้ายมือจะมีค่ามากกว่าจำนวนเงินในด้านขวามือนะคะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ด้านซ้ายมือมีเหรียญสิบ หนึ่งเหรียญ และเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญนะคะ ส่วนด้านขวามือมีเหรียญห้าบาท สองเหรียญนะคะ ซึ่งก็คือสิบบาท เหรียญสองบาท หนึ่งเหรียญนะคะ ซึ่งก็คือสองบาท ได้เป็นสิบสองบาทนะคะ เราจะเห็นว่า สิบสอง บาทมากกว่า สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ดังนั้นด้านขวามือจะมากกว่าด้านซ้ายมือนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ด้านซ้ายมือมีเหรียญห้าสิบ สตางค์ สิบหก เหรียญนะคะ และด้านขวามือมีเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ สิบห้า เหรียญ เหรียญห้าสิบ สตางค์มีมูลค่ามากกว่าเหรียญยี่สิบห้า สตางค์นะคะ และในข้อนี้จำนวนเหรียญห้าสิบ สตางค์มีมากกว่าเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ ดังนั้นจำนวนเงินในด้านซ้ายมือจะมีค่ามากกว่านะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ มีธนบัตร ห้าสิบ บาท สองฉบับ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย บาท เหรียญสิบ บาท หนึ่งเหรียญ เหรียญสองบาท หนึ่งเหรียญ และเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่งเหรียญนะคะ ส่วนด้านขวามือมีธนบัตร ยี่สิบ บาท ห้า ฉบับ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เท่ากับด้านซ้ายมือ แต่ว่ามีเหรียญสิบ หนึ่งเหรียญ และเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทน้อยกว่าเหรียญสองบาท ดังนั้นจำนวนเงินด้านซ้ายมือจะมีค่ามากกว่านะคะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองข้อที่สองนะคะเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ กับ สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ในข้อนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่า จำนวนเงินที่เป็นบาทนะคะมีค่าเท่ากันซึ่งก็คือ สี่ร้อยห้าสิบแปดบาท ดังนั้นเราจะไปดูจำนวนเงินที่เป็นสตางค์นะคะ เจ็ดสิบห้าสตางค์มากกว่ายี่สิบห้าสตางค์นะคะ ดังนั้นเราจะเติมคำว่ามากกว่าลงไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท กับ เจ็ดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท มากกว่า เจ็ดสิบเก้า บาท ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า มากกว่า ข้อที่สามค่ะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทห้าสิบ สตางค์ กับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ในหน่วยบาทนักเรียนจะเห็นว่า มี สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ค่ะ ห้าสิบ สตางค์น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า สตางค์ ดังนั้นเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ยี่สิบสี่ บาทยี่สิบห้า สตางค์ กับ ยี่สิบห้า บาทยี่สิบสี่ สตางค์นะคะ ยี่สิบสี่ น้อยกว่า ยี่สิบห้า ดังนั้นเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ห้าพันสี่ บาท กับ ห้าพันสาม บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ห้าพันสี่ บาทมากกว่า ห้าพันสาม บาทนะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า มากกว่า ต่อไปข้อที่หกนะคะ แปดร้อยห้าสิบสาม บาทยี่สิบห้า สตางค์ กับ แปดร้อยห้าสิบสาม บาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะจำนวนเงินเท่ากันดังนั้นเราจะเติมคำว่า เท่ากับนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ หกพันสองร้อยห้าสิบแปด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ กับ หกพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ หกพันสองร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่า หกพันห้าร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ข้อที่แปดค่ะ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ กับ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เก้าสิบเก้า น้อยกว่า หนึ่งร้อย ดังนั้น เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะคะ เติมคำว่าน้อยกว่า ข้อที่เก้าค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ กับ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ในหน่วยบาทนักเรียนจะเห็นว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า น้อยกว่า เก้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า น้อยกว่า ต่อไปข้อที่สิบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า มากกว่า ข้อสิบเอ็ดนะคะ สามสิบห้า สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์ สามสิบห้า มากกว่า ยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นเติมคำว่ามากกว่า ข้อที่สิบสองนะคะ สามร้อย บาท สามสิบ สตางค์ กับ สามร้อย บาท สามสิบสาม สตางค์ ในหน่วยบาทนะคะ เท่ากับ สามร้อย บาท เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะไปดูหน่วยสตางค์ ซ้ายมือคือ สามสิบ สตางค์ ขวามือคือ สามสิบสาม สตางค์นะคะ สามสิบ น้อยกว่า สามสิบสาม ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่าน้อยกว่านะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ข้อที่สาม เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ขุนมีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ นักเรียนดูตัวเลขหน้าจุดที่บอกจำนวนเงินเป็นบาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มากกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า มากกว่านะคะ ก็จะได้ว่า ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ มากกว่าขุนมีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สัปดาห์แรกใบบัวมีเงินออม ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ สัปดาห์ที่สองใบบัวมีเงินออม ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า จำนวนเงินที่เป็นบาทนะคะ มี ยี่สิบสอง บาทเท่ากัน และจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ก็มี ห้าสิบ สตางค์เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่าเท่ากับ ข้อที่สามค่ะ พ่อบริจาคเงินเพื่อการกุศล สองพันห้าร้อย บาท พ่อซื้อเสื้อในงานการกุศล สองร้อยห้าสิบ บาท สองพันห้าร้อย มากกว่า สองร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่า มากกว่า ต่อไปข้อที่สี่นะคะ แม่จ่ายค่าน้ำประปา สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ แม่จ่ายค่าไฟฟ้า สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทห้าสิบสตางค์นะคะ จำนวนเงินที่เป็นบาทนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก น้อยกว่า สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดังนั้นเราก็จะเติมคำว่าน้อยกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ลุงได้เงินจากการขายปลา สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลุงได้เงินจากการขายกุ้ง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ในข้อนี้นะคะ ตัวเลขในหลักหมื่นนะคะ สอง น้อยกว่า สาม นะคะ ดังนั้น สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็จะน้อยกว่า สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ เติมคำว่าน้อยกว่านะคะ ข้อที่หกค่ะ ออมสินช่วยแม่ขายของได้ แปดร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แม่ขายของได้กำไร แปดร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ จำนวนเงินที่เป็นบาทคือ แปดร้อยหกสิบสอง บาทเท่ากัน และจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ ก็คือ ห้าสิบ สตางค์เท่ากันนะคะ ดังนั้นเติมคำว่า เท่ากับ ได้เป็นแบบนี้นะคะ